พลตำรวจโทสยามบุญสม พลตำรวจตรีวสันต์เตชะกระเกษม พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ได้สั่งการจับกุมตัวนายพิเชษฐ์อายุ 41 ปีภูมิลำเนาซอยพระรามที่ 2 ซอย 60 แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ตามหมายจับศาลอาญาธนบุรี โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธมีดเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและร่วมกันหน่วงเหนี่ยว หรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย จับกุมบริเวณหน้าคลินิกเวชกรรมซอยดวงประทีป แขวงคลองเตย เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร พฤติการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา นายพิเชษฐ์กับพวก 4 คนได้เข้าไปขู่บังคับโดยใช้กำลังและอาวุธมีด บังคับผู้เสียหายสองแม่ลูกให้กดเงินจากตู้ ATM ของธนาคารมาให้กลุ่มผู้ต้องหาจำนวน 13,000 บาท เมื่อได้เงินแล้วจึงปล่อยตัวผู้เสียหายทั้งสองไป ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้กับการสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าวันเกิดเหตุได้มีกลุ่มเพื่อนจำนวน 3 คนชักชวนให้ตนร่วมกันไปทำการอุ้มตัวผู้เสียหายโดยนัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าย่านพระราม 2 เพื่อนำตัวไปรีดทรัพย์ เมื่อได้เงินสดจำนวน 13,000 บาท จึงได้นำตัวขึ้นรถออกจากที่เกิดเหตุและนำไปปล่อยใต้สะพานภูมิพล จากนั้นได้นำตัวส่งสน.ท่าข้ามเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สืบนครบาล